สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับเซลแนนค่ะเซลแนนพาทุกคนมาดูรถกระบะตอนเดียวต่อคอกซิ่งนะคะจะเต็มรอบคันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวด้านหน้าฝากระโปรงนะคะช่วงล่างแหนบเพลาล้อแม็กหรือว่าจะเป็นตัวท้ายกระบะที่เป็นต่อคอกนะคะอยู่ที่1.35 เมตรนะคะหรือว่าลูกค้าจะเลือกตัวคอกความสูง1.40 เมตรก็ได้นะคะเซลแนนจัดให้หมดเลยค่ะมาเดี๋ยววันนี้เซลแนนจะพามาดูรถกระบะตอนเดียวหรือว่ารุ่นสปาร์คเครื่อง 3,000 ของเซลแนนเอง ตัวนี้นะคะลูกค้าเปลี่ยนฝากระโปรงนะคะเป็นตัว Monza F1 โอ้จะเต็มสวยๆเลยค่ะ ไฟหน้าหรือไฟตัดหมอกลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นไฟ LED ได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่สวยๆเลยกระจังหน้าสีดำเข้ากับตัวฝากระโปรงมากทุกคน ถัดมาด้านข้าง ตัวนี้นะคะ ล้อกับเซลแนนใครสวยกว่ากัน <laughs> ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อ TE สีทองนะคะลูกค้าเลือกลาย TE นะคะ สีทองก็จะตัดกับตัวสีขาวของตัวรถเลยแล้วก็ลูกค้าเลือกดิสเบรกนะคะตัวน็อตล้อตัวนี้นะคะเป็นตัวสีน้ำเงินหรือว่าลูกค้าสามารถเลือกสีตัวพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะมา ด้านหลังเลย ส่วนด้านหลังนะคะตัวนี้ก็จะเป็นลาย TE เหมือนกันค่ะทุกคนตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นยี่ห้อของกระทะผ่านะคะขอบ15เป็นของโปรนะคะเป็นยี่ห้อเดียวกันกับตัวเพลาที่ลูกค้าเลือกเลยค่ะอันนี้ลูกค้าระบุชัดเจนเลยนะคะแล้วก็ตัวยางเป็นยางบรรทุกนะคะตัวนี้เป็นบิสโตนนะคะมิชลินเนาะแล้วก็ตัวขนาดยางกระทะผ่าของเขานะคะก็จะอยู่225นะคะตัวนี้เป็นล้อขอบ15ตัวนี้เลย สุดยอดลูกค้าระบุชัดเจนเซลแนนก็จัดให้แบบชัดเจนเลยมาดูช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างนะคะลูกค้าเสริมแหนบมานะคะเป็นฝั่งละ6ตัวนะคะ2ฝั่งเลยจากตัวแหนบเดิมนะคะตัวนี้แหนบที่เพิ่มมาเป็นขนาด20มิลค่ะลูกค้าสามารถเลือกสีที่แต้มแหนบได้นะแล้วก็ตัวโช้คนะคะลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยค่ะ ตากล้องมือสั่นมือสั่น <laughs> มา ดูด้านหลังของตัวคอก ตัวนี้นะคะคอกอยู่ในระดับตัว1.35 เมตรค่ะจากตัวความสูงของกระบะนะคะเซลแนนดามกระบะจากตัว ข้างล่างเรียบร้อยให้หมดเลยนะคะไม่คิดเงินเพิ่มใดๆทั้งสิ้นจัดรวมอยู่ในราคารถ จบเบ็ดเสร็จเลยนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวความสูงถ้าอยากได้สูงกว่านี้ก็สามารถทำให้ได้แต่ตัวนี้ก็จะอยู่ในตัวระดับมาตรฐานของตัวคอกนะคะอยู่1.35 เมตรเนาะ เดี๋ยวให้ตากล้องซูมดูรอบคันเลยค่ะ ว่าเป็นแบบไหน ตัวนี้นะคะตัวรถก็จะมีให้ลูกค้าเลือกอยู่ที่ 3 สีด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 65,000 บาทค่ะ หรือว่าจะเป็นสีเทาดำหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็จะเพิ่มตัว ราคาค่าสีไปอยู่ที่ 7,000 บาท ราคาตัวรถก็จะอยู่ที่ 612,000 บาทค่ะ ตัวนี้จัดรวมอุปกรณ์ในราคารถเลยนะคะ สามารถทำดาวได้ที่ 10% หรือ 15% ขึ้นไปได้เลยนะคะ อุปกรณ์เกิน 100,000 จะรบกวนลูกค้านะคะ ดาว 10% ขึ้นไปนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าจะดาวเฉพาะรถเปล่าแล้วก็ไปต่อเสริมด้านนอก อันนี้สามารถทำดาวได้ที่ 5% ได้เลยค่ะ จากตัวราคารถเนาะ วันนี้นะคะเซลแนนฝากช่องทางการติดต่อเซลแนนอยู่ที่เบอร์โทร 063-363-9865 ค่ะ 063-363-9865 ขึ้นตามด้านล่างเลย เดี๋ยวเซลแนนจะทิ้งไว้ให้นะคะ วันนี้ขอตัวละค่ะ สวัสดีค่ะ